ทุกคนครับเห็นไหมนี่แล้วก็นี่ สิวแตกรุเลือดเลยโอ้ my god เป็น FC เขาเลยทุกคนเลยคนจะไม่เคยรู้นะคุณหมอช่วยผมได้นะทุกคนครับมันไม่ได้ง่ายที่คิดนะครับทุกคนตอนนี้คือคาดหวังมากก็แอบแบบแอบไม่ได้ผลกับเราเท่าไหร่อ่ะพูดอะไรที่ไม่ถูกใจก็ต้องขอโทษหมอพูดตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ปิดตำนาน FC ที่ตัวยงแฟนตัวยง
มุ่งสู่300,000 subscribe ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe
Superthankky Channel สวัสดีครับ Superthankky Channel สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมแตงจะมา
มันไม่หันข้าง
พอได้กูหันข้างนะมึง มันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ ตกใจกับกูอีกนะมึง ทุกคนครับก็คือทุกคนดูนี่ดิเห็นไหมนี่ แล้วก็นี่ คือเรื่องของเรื่องทุกคนแตงอะลงคลิป night routine ลงไปใช่ไหมแล้วมีคนอะทักมาใน IG เยอะมากคือทักมาเยอะมากว่าพี่แตงหนูหน้าโดนหมอนไม่เห็นเป็นไรเลยสาธุเป็นบุญแล้วลูกแต่บางคนที่บอกว่ามันจริงเหรอพี่ที่เอาหน้าโดนหมอนแล้วแบบมันทำให้เป็นสิวขึ้นอะไรเงี้ยคือแตงก็ทำมาตลอดโดยที่ลืมไปแล้วแบบว่าเออมันจริงหรือไม่จริงวะก็เลยเอาหน้าโดนหมอนเอาหน้าโดนหมอน
เค
ต้องเลยลงไปวะเนี่ย
ชอบนะคือนอนหันข้างตะแคง
ใช่นอนข้างตะแคงอะไปเลย7วันแล้วไม่ถึง7วันได้มา4วันอะคือสิวก็ขึ้นแบบนี้เลยทุกคนแล้วมันแปลกที่ว่าเนี่ยต้องนอนตะแคงแค่ฝั่งนั้นฝั่งนี้ไม่มีสิวขึ้นเลยเนี่ยดู
เออ
มันก็เลยชัดเจนมากๆทุกคนว่าสิวมันขึ้นได้จริงๆเว้ยขึ้นจากไหนขึ้นจากปลอกหมอนขึ้นจากแบบว่าผ้าห่มก็เหอะอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าบนหมอนเราเนี่ยเรามองไม่เห็นเราจะคิดว่ามันสะอาดใช่ปะแต่จริงๆแล้วมันจะมีพวกเซลล์สกปรกหรือแบบว่าพวกไรฝุ่นต่างๆที่มันเกาะที่เรามองไม่เห็นต้องใช้กล้องจุลทรรศน์อะแฮ่จุลทรรศน์นะครับทุกคนข้ามไปอันนั้นมุกก็คือแบบว่า ซึ่งทุกคนรู้ไหมครับว่าแต่ละวันเนี่ยจะมีฝุ่นถึง 1.5 ล้านตัวนะครับผมอยู่ที่หมอนเรา 1.5 ล้านตัวนะทุกคนนะเผื่อคนที่ชอบนอนพรมหรือว่ามีพรมอยู่ที่บ้านน่ะมีเชื้อโรคหนักยิ่งกว่าชักโครกอีกนะครับทุกคนหรือว่าเราชักโครกไว้ในห้องไหมแล้วก็นอนชักโครก
เค
ก็ว่าดีนะหมอนนะครับผมเป็นแหล่งสะสมของไรฝุ่นนะครับแล้วก็เซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วนะครับในระยะเวลา3ปีเนี่ยหมอนจะมีน้ำหนักถึง3เท่าตัวขึ้นมาเลยนะครับ
3 เท่าตัวขึ้นมาเลยนะครับ
รู้ป่ะเพราะอะไรเพิ่มขึ้นมาจากไรฝุ่นแล้วก็เซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วของเราซึ่งหลายคนอาจจะเลือกวิธีการในการเป็นปลอกหมอนนะครับหรือซักปลอกหมอนแต่ว่าบางคนเนี่ยการซักปลอกหมอนอ่ะก็มีสิทธิ์เสี่ยงที่จะเกิดจากพวกน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือว่าน้ำยาซักผ้าอะไรแล้วแต่ทุกคนมีสิทธิ์เสี่ยงอีกเพราะฉะนั้นนะเลือกที่จะไม่เอาหน้าโดนหมอนดีที่สุดนะครับผมบางคนอ่ะสิวขึ้นตรงนี้ทุกคนก็เกิดจากหมอนนะแล้วให้คุณนอนกับอะไรหรอให้คุณห้อยหัวนอนอ๋อว่าแล้วเป็นแบนไม่มีสิวเพราะอะไรแบนมันห้อยหัวนอนไงทุกคนนี่ว่าแล้ว ซึ่งแน่นอนครับทุกคนเราเป็นสิวเราก็ต้องเคลียร์สิวนะครับผมถึงจะกดออกและวันนี้จะพิเศษกว่านี้นึงว่าทุกคนเห็นสิวตรงจมูกแต่ป่ะมีคนเมนเยอะมากว่าอยากกดสิวตรงจมูกสิวขึ้นตรงจมูกอย่าไปกดมันเกิดมันใกล้เซลล์ประสาทมันใกล้เส้นเลือดฝอยแตกหาได้เส้นเดย์ครับเต็มหมดเลยทุกคนซึ่งแตงอ่ะจะลองไม่กดสิวตรงจมูกดูและก็จะลองกดสิวแค่ตรงนี้นะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะบอกก่อนว่า ทฤษฎีอ่ะมันถูกต้องอยู่แล้วแหละแต่ว่าในทางปฏิบัติอ่ะเอาจริงๆต้องไม่ได้จะต่อต้านนะทุกคนแต่ตังอ่ะเคยแบบทำตามทฤษฎีแล้วมันแอบไม่ได้ผลกับเราเท่าไหร่อ่ะตังก็เลยลองทำแบบที่ตังทำแล้วมันให้ผลดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับทุกคนแต่นั่นแหละตังไม่ได้จะรันนะแต่จะลองดูว่ามันจะช่วยไหมถ้าเกิดเราไม่ได้กดสิวออกไปถ้าช่วยก็เป็นเรื่องที่ดีทุกคนที่ได้ไม่ต้องมากดสิวแล้วก็เสี่ยงกับตรงจมูกนะทุกคนนะชอบอวยพร มาครับทุกคนใช้ cotton bud เหมือนเดิมนะครับผมจริงสิวตังอ่ะมันเป็นสิวที่แบบมีหัวหนองอักเสบช้ำๆนะครับทุกคนเต็มหน้าเลยเห็นว่าทุกคนรูขนก็กว้างขึ้นทุกคนมันเกี่ยวจริงนะทุกคนดูฝั่งนี้ดิ ทุกคนฝั่งนี้ดิ เราจะไม่กดสิวที่จมูกจริงๆเหรอ
อุ้ย เสียวเสียวเสียวอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อ๋อ คือว่าทุกครั้งที่มันแทรกเนื้อออกมามันจะเจ็บมากแบบ
อุ้ยเออมันจะมีเสียงเลยเนาะอย่างเงี้ย
เนี้ย
กูเคยบีบกระเด็นเข้ากระจกอะที่บ้าน
กูเคยอยู่กระเด็นเข้าหน้า
อ๋อไปถึงหน้ามึง
แม่
อ๋อไปถึงแม่มึง
กูทุกคนดูรีวิวสิวเม็ดนี้เม็ดนี้กดไม่ออกนะครับเม็ดนี้ก็มีเลือดมาตลอดทุกคนโอ้ my god ตรงจมูกจะไม่กดนะโหอยากกดบ้างดูดิรู้เลยว่ามีสิวเม็ดเล็กๆอะต่องเต็มเลยเวลาของใครกดสิวไม่รู้ของคนเป็นคนอื่นเป็นไงแต่เงี้ยคือกดถ้ารู้ว่ามันปื๊ดออกมาปุ๊บอะอย่าเพิ่งไปหยุดแล้วว่าอุ้ย ไม่ได้เราต้องถูกแล้วมันปึ๊กลงปุ๊บอุ้ยมุมมันถูกแล้วเราต้องกดออกเลยทุกคนนะคะ cotton bud อะมันจะเป็นรอย cotton bud แต่ว่าสุดท้ายมันก็จะคืนเนื้อมันจะไม่เป็นรอยหนักเท่าแบบว่าถ้าแบบการใช้เหล็กอะทุกคนบางคนเป็นแผลจากการเป็นเหล็กไงเข้าใจปะโอเคครับทุกคนตอนนี้คือจะบอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นสิวที่เหมือนหัวมันจะไม่รู้หลุดออกมาหรือเปล่านะทุกคนนะเหมือนไม่มีหัวออกมาส่วนเนี้ยสิวนูนๆปูดๆนะครับเดี๋ยวจะขอตัวไปล้างหน้าก่อนนะครับผมเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีนะครับ
A few moments later.
ล้างหน้าเสร็จเลยนะครับทุกคนจะบอกว่าตื่นเต้นมากเลยมือตื่นเต้นมากเลย
เออตื่นเต้น
เดี๋ยวค่อยเล่านะทุกคนนะสิ่งที่จะพูดต่อไปเนี้ยทุกคนโดนป้ายยาแน่ๆนะครับผมแล้วตังก็จะมารีวิวสองตัวนี้เอ้ยอย่าเพิ่งออกนะรู้เลยหลายๆคนคิดว่ามึงมาป้ายยากูอีกแล้วกูเตรียมตัวออกเงินกูจะหมดแล้วพี่แตงทุกคนฟังให้จบก่อนนะว่าอันเนี้ยส่วนการทดลองแต่ยังไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีแต่สิ่งที่จะเล่าต่อไปเนี้ยว่าเจ้าของแบรนด์เป็นใครเดี๋ยวทุกคนจะแบบเหมือนโดนป้ายยาแบบเหมือนที่แตงโดนเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับทุกคนมาฟังให้จบก่อนนะบอกก่อนว่าตัวนี้คืออะไรบ้างตัวแรกตัวสีส้มนะครับผมสีส้มก็คือ Vikka Skin นะครับผม With Active B3 Zinc PCA นะครับทุกคนส่วนสีเหลืองนะครับผมก็คือ Vikka Skin นะครับผม With Active Concentrate C นะครับผมทั้งสองตัวนี้เป็นสิ่งที่เจ้าของแบรนด์อ่ะเขาเคยทำให้แตงงานรู้สึกว่าแบบเป็น FC เขาเลยทุกคนเลยคนจะไม่เคยรู้นะหมอกุ้งเขาชื่อหมอกุ้งนะทุกคนนะเขาเป็นแพทย์หญิงแตงเคยดูคลิปหมอกุ้งอ่ะเมื่อหลายปีที่แล้วมากๆในรายการน่าจะเป็นตื่นมาคุยของรายการพี่วูดดี้อ่ะทุกคนเขาเคยพูดแบบตอนนั่งดูอยู่ตอนนั้นคือแบบเป็นเด็กกะโหลกกะลาตอนนี้ก็เป็นเด็กกะโหลกกะลาอยู่นะแต่ถึงว่าตั้งนอนดูเขาแล้วเขาบอกว่าลองพูดบางอย่างที่รู้สึกว่าต้องแบบเอ้ยชอบอะไรเงี้ยเขาพูดว่าทุกคนลองเอามือขึ้นมาอย่างงี้แล้วก็มือขึ้นมาอย่างงี้ทำไมมือฝั่งเนี้ยมันขาวจังวะแต่เนี้ยมันคล้ำลงได้เรื่อยๆเลยวะต่อให้เรามือไปตากแดดเงี้ย3 ชั่วโมงแผ่นมือเนี้ยก็จะไม่ดำเข้าใจปะทำไมวะเคยคิดว่าหรือทำไมบางส่วนอ่ะมันถึงไม่ดำอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามือตรงเนี้ยมันจะมีสารบางอย่างหรือว่ามีเซลล์อะไรบางอย่างที่สามารถที่จะช่วยทำให้มือขาวใสแบบเนี้ยตลอดเวลาเพราะว่ามันมีสารบางอย่างอยู่ซึ่งเขาว่าเอาสารตัวนั้นอะสกัดออกมาเว้ยให้ใช้กับผิวหน้าได้แล้วผิวหน้าเราก็จะขาวใสแบบเป็นขาวใสแบบไม่ได้ขาวขาวโจนะแต่ว่าจะเป็นขาว ที่สุดเท่าที่ผิวเราทำได้อะซึ่งเขาไม่ได้overclaim แล้วก็แบบมีการทดลองทุกอย่างแบบดีมากทุกคน บางอันเขาพูดแบบในการผลัดเซลล์ผิวนะ จะมีการแบบลอกทุก1เดือนนะ สังเกตไหมว่า1เดือนบางทีหน้ารู้สึกใสขึ้นเพราะนั่นแหละมันครบ1เดือนในการผลัดเซลล์ผิวต่างๆแล้วก็แบบเฮ้ยเป็น FC เขารู้สึกว่าชอบในสิ่งที่เขานำเสนอหรือว่าบทที่เขามาวิจัยต่างๆที่เขามาให้ดูเลยทุกคน แต่นั้นมันนานมามากๆแล้วอะแล้วคิดว่าตอนเนี้ยนวัตกรรมมันต้องแบบมันต้องไปไกลกว่านั้นอีกเข้าใจปะพอเขาติดต่อว่าเขาจะให้ต้องทดสอบสองตัวเนี้ยต้องบอกแล้วพี่ต้องไม่คิดตังค์เลยนะส่งมาเลยต้องอยากลองใช้ และสุดท้ายก็อยู่ในมือจังเลยทุกคนเข้าใจปะอันนี้คือหมอกุ้งนะครับทุกคนจริงๆคุณหมอเองก็ยังไม่รู้นะทุกคนว่าตังเป็น FC เขานะครับแต่ว่าตังก็ต้องควบคุมอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจปะแต่ที่บอกคือถึงเราจะเป็น FC กันหรือว่า FC กันเขาไม่ FC กูเนาะต้องมาลองทดสอบก่อนนะครับผมซึ่งวันนี้บททดสอบคนของเราก็คือตรงนี้เป็นรูขุมขนกว้างแล้วก็หน้าดูโทรมเป็นรอยสิวนะครับผมแล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะไม่กดด้วยนะครับทุกคนจะช่วยเรื่องอะไรได้บ้างซึ่งตัวแรกตรงนี้จะเป็น Vika Skin with Active นะครับ Concentrate C นะครับตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับวิตามิน C แน่ๆที่ท่านดูนะทุกคนนะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นช่วยเรื่องสิวแน่ๆนะครับผมก็คือเป็น B3 Zinc PCA นะครับทุกคน B3 วิตามิน B3 เขารู้อยู่แล้วคือช่วยเรื่องสิวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนาะนี่คือแพ็กเกจของเขานะครับทุกคนคือแต่งานติดตามเขาที่รู้สึกชอบเขามากจริงเลยคืออะไรวะเขาแค่คิดในหัวว่าทำไมวะทำไมคนอะถึงต้องจ่ายแพงเพื่อได้รับของสิ่งที่ดีแต่เขาอะรู้สึกว่ามันสามารถดีได้แล้วก็ราคาถูกได้อุดมคติของเขาอะมันตรงทั้งอย่างหนึ่งคือ1ของราคาถูกไม่จำเป็นเสมอไปว่ามันจะไม่ดีเข้าใจปะตัวนี้เป็น B3 ก่อนนะครับผมซึ่งเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับทุกคนครับทุกคนจะเป็นน้ำอย่างนี้นะไม่ออกเป็นเนื้อเจลเฮ้ยมันเป็นเนื้อที่กูชอบด้วยกูยิ่งอวยไปใหญ่เลยอะเป็นเนื้อที่ไม่ออกเจลแล้วเป็นกลิ่นน้ำๆทุกคนต้องชอบอะไรอย่างนี้เลยทุกคนรู้ใช่ปะนี่นะครับทุกคน ไม่มีกลิ่นเลยเลย เนื้อนางจะเป็นน้ำๆนะครับเนื้อนางว่ะกูไม่เรียกว่านายเนอะมาครับผิวเลยนะครับทุกคนตอนนี้ฟิวเหมือนทาน้ำเปล่าที่มีความแบบเหนียวหนืดนิดหน่อยนะครับทุกคนทาไปถึงปุ๊บจะไม่มีความจะไม่ได้แห้งเข้าไปเลยนะครับจะมีความแบบทิ้งความชื้นที่ผิวนะครับทุกคนตอนนี้อันต่อไปนะครับผมก็สามารถทาต่อได้เลยนะครับก็คือเป็นตัวนี้โอ้ยอันนี้วิตามินซีจะเป็นความแบบออกเป็นเนื้อขาวๆกว่านะครับทุกคนบ้านเนื้อขาวขุ่นข้นนี่มีความเหนืดๆกว่าเป็นเจลๆกว่านิดนึงนะครับทุกคน เฮ้ยคือมันต้องมีกลิ่นมั้งวะจริงๆอะแบบความเป็นวิตามินซีแต่นี่คือเขาทำยังไงวะไม่มีกลิ่นเลยอะดูคลิปนี้จบแล้วว่ามันดีอะไปสั่งตามอะอย่าลืมบอกว่ามาจากแตงนะให้หมอกู้เขารู้ว่ามาจากแตงนะทุกคนแต่ถ้าไม่ดีก็คือมาจากใครก็มา ตัวนี้เนื้อออกเจลๆเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ทาไปไม่รู้สึกแสบแล้วเป็นวิตามินซีที่ไม่ได้แสบนะครับทุกคนเราจะทาทั้งหมดเช้าเย็นนะครับทุกคนเป็นเวลาประมาณกี่วันไม่รู้เกี่ยวว่าถ้าหายไปวันนั้นละกันแล้วก็ตอนนี้หน้าต้องเป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาลองแต่งหน้าด้วยนะครับทุกคนหลังจากที่ทา2ตัวนี้ไปว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าบางทีบางคนแบบเป็นเนื้อน้ำที่พอแต่งหน้าเป็นคราบก็มีเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนขอบคุณหมอกุ้งก่อนนะครับผมแต่ก็ถ้าเกิดว่าพูดอะไรที่หมอกุ้งไม่ดีไปหรือว่าพูดอะไรที่ไม่ถูกใจก็ต้องขอโทษหมอกุ้งตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ต่อให้ออกรายการทีวีตื่นมาคุยหรือก็แต่ว่าคุณก็ต้องหลับมาก่อนได้หลับมาก่อนได้ก่อนที่จะตื่นมาคุยแน่ๆนะครับผมอ่ะ
The next day.
คุณวันนี้นะครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาให้ดูหน้าก่อนที่จะไปใช้วันต่อไปนะครับทุกคนดูนะว่าฝั่งนี้นะครับผมสิวตรงเนี้ยคือแห้งไปแล้วนะครับทุกคนแล้วก็พวกรอยอะไรเงี้ยมันยังมีอยู่แหละแต่ว่ามันเรียบไปเลยทุกคนเนี่ยเรียบไปกับผิวนะครับผมตรงเนี้ยคือเรียบไปเลยนะทุกคนเนี่ยมันไม่มีนูนเลยนะแต่ว่าจมูกยังไม่หายนะครับทุกคนยังเป็นแบบหนองๆอยู่เห็นปะเนี่ยแต่แอเรียความแดงอ่ะมันแคบลงเว้ยทุกคนแต่วันนี้เนี่ยที่จะมาตัดคลิปก็คือเดี๋ยวจะมาลองแต่งหน้านะครับผมหลังจากที่ใช้ตัวนี้ไปแล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าหลายๆตัวที่เอาไว้รักษาสิวอะเวลาเราทาไปแล้วเนี่ยมันชอบแต่งหน้าไม่ได้เว้ยเป็นคราบบ้างหรือว่าบางทีก็คือแบบหน้ามันจะเป็นเมือกๆอะไรเงี้ยทุกคนแต่เดี๋ยวจะลองให้แต่งหน้าให้ดูนะครับผมรวมถึงวันเนี้ยคืนเนี้ยหลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วอะสิวจะขึ้นไหมหลังจากที่เราใช้เจ้าตัวนี้ไปนะครับผมโอเคปะแล้วก็ที่สำคัญเลยใครที่ไม่ได้แบบแต่งหน้าควรใช้ปุ๊บแล้วอยู่กับป้าต้องว่าจะหายเร็วขึ้นมากนะครับผมแต่ว่านี่แค่วันแรกเรายังไม่รู้อะไรมากนะครับผมเดี๋ยวลองไปดูขอไปแต่งหน้าก่อนเดี๋ยวมาให้เราคุยอีกทีนี้ไปแล้ว กำลังแต่งหน้าอยู่ไงทุกคนแล้วก็เอารองพื้นอะกำลังจะกบจมูกพอหนึ่งปุ๊บสิวแตกรู้เลือดเลยทั้งนั้นคาตบัตเช็ดเลือดนะครับผมแต่ยังไม่ได้กดนะทุกคนนะปรากฏว่าเช็ดไปเช็ดมาอีหัวสิวมันเนี่ยเห็นทุกคนเห็นป่ะเห็นหัวสิวป่ะเนี่ยคือนางก็หลุดออกมาเลยเว้ยทุกคนแต่ก็เลยงงว่าเอ้าแต่ไม่ได้กดนะครับทุกคนคือเนี่ยเราลองขึ้นไปทุกคนก็คือเนี่ยดูไม่มีค่าไม่มีขุยนะครับทุกคนก็คือเหมือนแบบปกติมากเดี๋ยวมาหาว่าเอ้ยกดสิวในจมูกอีกแล้วไม่ได้กดนะทุกคนดูเลือดเต็มเลยอะไรแต่งหน้าก่อน แต่งหน้าเสร็จแล้วนะครับทุกคนจะบอกว่าตอนนี้คือหน้าแบบคือไม่มีความแบบเป็นขุยเป็นคราบเลยนะครับจริงๆรู้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเนื้อเขาว่าเป็นเนื้อแบบน้ำๆซึ่งเมื่อให้ความชุ่มชื้นกับผิวมากๆเนี่ยการแต่งหน้าก็จะง่ายขึ้นนะครับแต่ตรงจมูกนี้เห็นปะคือต้องใช้สำลีชุบกับน้ำเปล่านะครับผมแล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่คืนนี้ที่เราใช้เจ้าตัวพวกเนี้ยทับลงไปทีอ่ะพรุ่งนี้เช้าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ขอให้รอดนะครับผมถ้าเกิดไม่รอดก็คือปิดตำนาน FC ที่ตัวยงแฟนตัวยง ทุกคนครับมันไม่ได้ง่ายที่คิดนะครับทุกคนตอนนี้คือเหมือนพอรู้ว่าตอนนี้แบบเราชอบอะไรใช่ปะอุปสรรคมันก็ค่อยมาไปทุกคนโดยที่จมูกตัวนี้เห็นปะมันเป็นสะเก็ดแบบชัดมากแล้วใหญ่ของจริงคือใหญ่มากทุกคนแล้วก็มีความแดงๆตรงเนี้ยส่วนเนี้ยยังไม่มีสิวอะไรเพิ่มนะครับผมยังปกติทุกอย่างนะครับผมแต่ก็รอยก็ยังอยู่นะทุกคนนะเดี๋ยวลองใช้นะครับผมสู้นะครับทุกคนคาดหวังมากก็แอบแบบต้องอย่างเงี้ยแหละต้องเจอบทโหดหน่อยนะครับผมคุณหมอช่วยผมให้ได้นะ ทุกคนครับบอกเลยคลิปเนี้ยเลียวมากทุกคนสิวเม็ดเนี่ยเหมือนจะขึ้นมาเว้ยทุกคนแล้วก็เห็นป่ะอันเนี้ยมันเหมือนจะหลุดเลยเว้ยทุกคนเห็นป่ะเนี่ยคือมันแค่เมื่อวานเป็นสะเก็ดใช่ป่ะ เฮ้ย หลุด My God หลุดแล้วเว้ยทุกคน นี่ วันเดียวเองอะทุกคนคือจริงๆก่อนจะถ่ายคลิปอะบอกก่อนว่ามันมีเจ็บๆตรงเนี้ยนานแล้วแต่ไม่คิดว่ามันจะขึ้นมานะทุกคนอันเนี้ยมันคือมันขึ้นมาเหมือนจะมีหัวสิวให้กดได้ส่วนตรงเนี้ยเริ่มเนียนแล้วนะทุกคนครับทุกคนใช้กันต่อนะครับผมนี่หลุดแล้ว คนครับตอนนี้จะมาอัปเดตหน้านะครับผมจะบอกว่าตอนนี้ตื่นเต้นมากกับหน้าของนี้ที่แบบว่าเริ่มหายไปทุกคนเห็นปะแล้วหน้ามีความฉ่ำมากดูส่วนจมูกก็คือนี่เหลือแค่รอยๆนิดหน่อยนะครับแล้วตรงนี้เมื่อวานเนี่ยมันมีสิวใช่ไหมทุกคนต้องเลยไปสะกิดออกอะต้องตกใจอย่างหนึ่งคือสิวมันออกง่ายกว่าที่คิดไว้มากเลยเว้ยทุกคนปกติมันจะต้องแบบเค้นแล้วก็รอยแดงหายนานใช่ปะแต่เนี่ยมันแบบเป็นสะเก็ดที่แบบสะเก็ดเล็กมากเลยเห็นปะคือต้องไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาว่ามีนวัตกรรมในการแบบทำให้เนื้อมันสร้างตัวเองได้อย่างรวดเร็วหรือเปล่าหรือว่าทำให้หน้าเนี่ยฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วหรือเปล่าแต่ว่ารู้สึกว่าหน้าเริ่มกลับมาสภาพปกติแล้วทุกคนเดี๋ยวถ้าไม่ได้ผิดพลาดนะครับไม่เกิน2วันน่าจะได้ปิดคลิปกันแต่ถ้าเกิดว่ามีสิวเห่อขึ้นมาอีกก็จะไม่จบแค่นี้นะครับผมทุกคนเดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะเป็นยังไงเนาะดู ไปทุกคน วันนี้ครับทุกคนจะมาปิดคลิปแล้วก็แล้วนะพูดเรื่องเดี๋ยวนะเว้ยวันนี้มาปิดคลิปกันแล้วนะครับทุกคนซึ่งจะบอกก่อนว่าแตงอ่ะไม่รู้ว่าใช้มากี่วันแล้วนะเว้ยแต่ว่าตั้งแต่ว่าวันเนี้ยต้องปิดคลิปแล้วแหละแต่ว่ามันอยู่ในเวอร์ชันที่โอเคสำหรับแตงแล้วนะคือหน้าแตงอ่ะไม่ได้แต่งนะครับทุกคนคิ้วไม่ได้เขียนนะครับผมแล้วก็ผม
ผมมาหนีบมาแล้วก็เป่ามา
ใต้ตาก็ไม่ทาอะไรก็ทาปาก
ต้องบอกขนาดนี้ไหมไม่จำเป็นต้องบอกขนาดนี้ก็ได้มั้งเนาะ คือหน้าถือว่าดีขึ้นไหมสำหรับแตงถือว่าดีขึ้นมีความกระจ่างใสเห็นได้ชัดนะครับผมแล้วก็พวกรอยต่างๆเนี่ยถือว่าสมานแทบจะ 100% แล้วทุกคนสำหรับตัวแตงเองนะบอกกันนะว่าไม่ได้อวยคุณหมอนะทุกคนนะแตงอ่ะมีโบรชัวร์คุณหมออยู่ตั้งได้อ่านของเขาทั้งหมดนะครับทุกคนแตงชอบทัศนคติของเขาบางอย่างที่มันค่อนข้างจะตรงกับเราแล้วก็ทัดใจเราอย่างจริงๆเช่นแบบเชื่อคำว่าผิวแข็งแรงสุขภาพดีพูดง่ายแต่ทำไม่ง่ายเลยพวกนี้เราให้ความสำคัญกับมันมากที่สุดคือเขาเป็นคนแบบพูดในหลักความจริงและมีวิจัยมีหลักวิชาการและการเห็นผลจริงๆจากการใช้งานไม่ใช่แค่สุ่มๆกูดีวิชาการกูดีวิจัยกูแน่นไม่ใช่นะครับทุกคนเขามีการผลการใช้งานจริงๆที่เล่าให้ฟังตอนต้นคลิปว่ามือขาวข้างหลังทำไมครับอะไรเงี้ยคือเขามีการทดสอบจริงๆทุกอย่างอะทุกคนแล้วเขามีนวัตกรรมใหม่ๆที่ทำเป็นคนแรกๆคิดเป็นคนแรกๆคลิปนั้นหลายปีนะทุกคนมาถึงคลิปนี้มาถึงตอนเนี้ยที่มีอันนี้เข้ามามันกลับรู้สึกว่า เราก็เลยอยากมาทำคลิปตรงนี้อะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้ว่าถ้ามันดีอ่ะมันจะประโยชน์ต่อทุกคนไงเข้าใจปะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่แค่ครีมตัวนี้นะบนโลกใบนี้ทุกคนที่ทุกคนใช้ตามหรือซื้อตามอ่ะบางคนใช้ดีบางคนมีวิธีรักษาของตัวเองแต่ไม่ได้แปลว่าวิธีรักษานั้นจะถูกต้องสำหรับทุกๆคนหรือว่าครีมตัวนั้นจะดีสำหรับทุกๆคนทุกคนมีวิธีรักษาที่แตกต่างกันนะครับแต่ที่จะบอกว่าใช้ตัวนี้สิดีคุณอาจจะไม่ดีหรือคนที่บอกว่าวิธีเนี้ยใช้แล้วสิวหายแน่นอนคุณใช้ตามก็อาจจะไม่สิวหายแน่นอนเหมือนเขาก็ได้นึกออกใช่ปะพูดถึงความรู้สึกหลังใช้จริงๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างตัวแรกเริ่มที่ตัวนี้ก่อนนะครับผม Vikkaskincare with Active B3 Zinc PCA นะครับทุกคนตัวนี้เป็นเซรั่มเข้มข้นนะครับผมที่อุดมไปด้วยวิตามิน B3 ลดเลือนจุดด่างดำรอยแดงให้ดูจางลงนะครับแล้วก็ปรับผิวให้ดูสม่ำเสมอมากขึ้นใบหน้าดูเรียบเนียนผิวประสานคุณค่าด้วย Zinc PCA และ BHA นะครับ BHA คืออะไร BHA คือเป็นการรักษาสิวและรอยแดงระยะยาวนะครับทุกคน BHA ของเขาเนี่ยมันเป็น BHA ที่ช่วยปัญหาเรื่องสิวจริงๆแล้วก็เมื่อสิวหายปุ๊บสิวคุณจะไม่มากลับมาขึ้นซ้ำอีกนะครับผมในระยะยาวๆนะแล้วตัวนี้ที่สำคัญคือมี ceramide ด้วยทุกคน ceramide ตัวเนี้ยช่วยผิวหน้าให้หน้าชุ่มชื้นผิวเรียบเนียนคือปกติยารักษาสิวเนี่ยเอฟเฟกต์ที่ตามมาคือผิวคุณจะแห้งนะครับผมแล้วก็อาจจะเกิดเอฟเฟกต์ในการที่หน้าคุณจะเป็นลอกเป็นขุยแต่ตัวเนี้ยจะเป็นส่วนผสมของ ceramide ที่ทำให้หน้าคุณชุ่มชื้นขึ้นเมื่อหน้าคุณชุ่มชื้นขึ้นหน้าคุณก็จะไม่มีการแสบแดงลอกเมื่อคุณรักษาสิวนะครับต่อไปนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับผมก็คือ Vikkaskincare with Active Concentrate C นะครับผม Concentrate แปลว่าอะไรวะ กูว่ามันแปลว่าแบบตั้งใจป่ะ มีสมาธิกับมัน เออเนี่ยกูเห็นไม่แล้วเกตพูด concentrate concentrate ซึ่งนี้เขาบอกว่าทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นนะครับผม แต่จริงๆแล้วทุกคนนะ ตอนแรกอะไม่ได้คาดหวังตัวนี้เท่าไหร่ เพราะว่าเราชอบวิตามิน B3 มันดูกระจ่างใสขึ้นจริงๆอะทุกคนหลังจากที่ตอนแรกรู้สึกว่าก็คงจะดีขึ้นเหมือน BC ทั่วไป แต่ว่าเนี่ยมันเห็นผลเร็วแบบว่าไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนต้องลองใช้เองนะ แล้วเขาบอกว่าตัวนี้นะสารสกัดจาก ferulic acid และโซเดียม hyaluronate เฮ้ย hyaluronate hyaluronate ภาษาอังกฤษอยากให้สักคนนึงทำภาษาไทยขึ้นมาเติมความชุ่มชื้นให้ผิวนะครับให้ผิวดูเปล่งปลั่งนะครับผมคือต้องบอกก่อนว่าทั้งสองตัวเนี้ยนางอ่ะเน้นความชุ่มชื้นให้กับผิวถ้าอย่างที่บอกคือถ้าหน้าคุณมีความชุ่มชื้นเพียงพออ่ะน้ำมันคุณจะไม่ผลิตเยอะหน้าคุณจะแข็งแรงขึ้นนะครับคือจะบอกว่าเนี่ยทุกคนเนื้อจะเป็นเนื้อน้ำๆอย่างเงี้ยซึ่งเป็นน้ำที่ตั้งชอบมากมันไม่ใช่น้ำที่เป็นหนืดๆอะทุกคนแต่เมื่อทาไปมันจะมี texture บางอย่างที่แบบไม่ได้เป็นน้ำซะทีเดียวจะมีความแบบแตกตัวเป็นน้ำๆอย่างเงี้ยซึ่งเมื่อเราทาไปมันจะไม่มีความเหนียวเว้ยแล้วก็ตัวนี้คือวิตามินซีตัวนี้จะมีความหนืดนิดนึงไม่มีกลิ่นหอมๆเหมือนคนอื่นเขานะแต่เนื้อน้องเมื่อทาไปถึงปุ๊บจะมีความชุ่มชื้นบางอย่างที่แบบอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน บอกว่าที่มันมีกลิ่นต้องรู้สึกว่าคุณหมอน่าจะเน้นความแข็งแรงแล้วก็ความปลอดภัยเป็นหลักนะครับผมก็เลยไม่ได้แต่งกลิ่นมาหรือว่าใส่สารอะไรที่มันแบบช่วยเรื่องกลิ่นมานะครับทุกคนทั้ง2ขวดนะครับผมมาในขนาด 15 ml นะครับเขาบอกตัวนี้เป็นวิตามินซีที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมมีความเสถียรสูงมากกว่าปกติ ไม่สลายตัวง่ายในทุกภาวะ อย่างที่บอกคือวิตามินซีจะทำไม เมื่อโดนแสงปุ๊บเปลี่ยนรูปเปลี่ยนลักษณ์หมดแล้วนะครับผมแต่ตัวนี้มีการเป็นวิตามินซีญี่ปุ่นที่มีความเสถียรสูงนะครับทุกคนคุณเขาเขียนละเอียดมากเลยจะทำปฏิกิริยา AA2G ให้ค่อยปลดปล่อยวิตามินซีที่อยู่ในสภาวะออกฤทธิ์มีเอนไซม์ช่วยให้ผิวเรียบเนียนขึ้นอะไรเงี้ยทุกคนบอกว่าเมื่อผิวชุ่มชื้นและนุ่มมากขึ้น จะทำให้มี skin barrier นะครับผมทำให้ผิวแข็งแรงไม่กลับเป็นสิวอีกเห็นไหมล่ะเขาเขียนเลยนะว่าจุดเริ่มต้น เพราะเราเชื่อว่าทุกปัญหาผิวต้องได้รับการฟื้นฟูอย่างตรงจุดนะครับทุกคนถ้าคุณหมอดูคลิปนี้อยู่ก็ขอบคุณจริงนะครับคุณหมอที่ทำแบบอะไรแบบนี้ออกมานะครับผมก็อยากจะลองแบบอื่นๆของคุณหมออีกนะทุกคนนะช่องทางการสั่งซื้อจะขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับผมไม่รู้จะหาได้หรือเปล่านะเพราะว่า1เขาส่งมาให้นะครับแล้วเดี๋ยวจะ add ไว้ข้างๆ description ข้างล่างนะครับทุกคนอย่าลืมนะทุกคนสิ่งอย่างใจเพิ่งยาอย่างเดียวไม่ได้มีวินัยในการรักษาสิวทุกอย่างนะครับผมวินัยในการรักษาสิวในคลิปตั้งมีเต็มไปหมดเลยไปหาดูได้นะครับผมแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเหนื่อยเหมือนกันนะการที่จะรักษาสิวครั้งหนึ่งอะกูไม่ได้มาสายสิวเลยวันนี้กูก็เหนื่อยเหมือนกันนะแต่ว่าเจ็บปวดนะเจ็บทุกคนโอเคทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ